บีบหัวใจ พิสูจน์คนดีเราจะเห็นชัดเจนใครเป็นคนชั่ว ใครเป็นคนดี เจตนาเพื่ออย่างไรมีเป้าหมายอย่างไรมาพ่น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 ออกมา เราได้เห็นเจตนารมณ์อย่างชัดเจนใจเย็นๆ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองฮะซึ่งตอนนี้ก็พูดกันหนาหูอื้ออึงแล้วนะฮะว่าทหารกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าสงัด
Are you ready?
ท่านนายก
ที่ท่านนายกมอบท่านภูมิธรรมดูแลกลาโหมค่ะมีการพูดคุยงานคุยอะไรกันบ้างยัง
อันนี้ก็เป็นการจัดองค์กรบริหารตามปกติ ที่ ในอดีตทุกรัฐบาลเขาก็ทำมีนายกแล้วก็มีรองนายกรองนายกก็จะต้องแบ่งกลุ่มพวก ดูแลกำกับแต่ละกระทรวงกระทรวง เพราะฉะนั้นกลาโหมก็อยู่ในกลุ่มความมั่นคง ก็จะต้องมีรองนายกคนหนึ่งมากำกับ
สามารถดูแล
มาเสริมงาน
สามารถทำงานร่วมกับคุณภูมิธรรมได้
โอ้ยผมทำงานด้วยกันตลอดคุณทำมาตลอดในพรรคไม่มีปัญหา ทำด้วยกันทุกหลายมิติ ทำงานกับคุณภูมิธรรมหลายมิติไม่มีปัญหา
งานความมั่นคงนี่เราต้องมีการเดินหน้า
ความมั่นคงก็ต้องทำอีกเยอะ ทำอีกเยอะทำหลายอย่าง ในแง่ความมั่นคงอะไรความมั่นคงก็ต้องทำในแง่ของกระทรวง เองก็ต้องปรับองค์กรกระทรวง ให้ มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสถานการณ์ในต่างๆ
อย่างนี้ท่านต้องพา
มีดราม่าเกิดขึ้นเลยบอกว่ามาเรื่องของสกัดรัฐประหารด้วย
โอ้โห
<laughs> มีดราม่าในอินเทอร์เน็ตทันที
ผม โดนจี้โดนอะไรไปมันตอนนี้มันไม่ต้องพูดเรื่องรัฐประหารหรอกครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเป็นรัฐบาลพลเรือนที่เราทำงานกับทุกฝ่ายแล้วก็ผมเชื่อว่าเราทำงานกับฝ่ายทหารท่านได้ท่านก็รักประเทศชาติเหมือนกันนะครับเราก็ทำงานร่วมกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของรัฐประหารเกิดขึ้นอีก
โอ้ยอันนี้จะไปพูดอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่คนทำรัฐประหาร <laughs> นะครับเอาว่าเราเป็นรัฐบาลที่ตั้งใจทำงานให้กับประเทศชาติแล้วก็รู้จักที่จะประสานงานแล้วก็รับฟังส่วนต่างๆที่ทำงานเราไม่เคยคิดจะไปล้วงลูกอะไรข้าการประจำเพราะนั้น เราเป็นคนกำกับในเชิงนโยบายที่แถลงต่อสภา
คุณอิงคะ เรายุ่งมากเลยนะอีกที่นักตอบไม่ได้ค่ะ
ทุกคนเห็นข่าวนี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างคะ เราทั้งจุก แล้วก็พูดไม่ออกเลยอะ นี่ขนาดเราไม่ใช่ทหารนะ แล้วทหารเขาจะรู้สึกยังไงอะ คนที่เสียสละชีพเพื่อชาติ คนที่เป็นรั้วของชาติ คนที่รักษาอธิปไตยของชาติเอาไว้ นี่เหรอคะ สิ่งตอบแทนพวกเขา ถ้าพวกคุณคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับข้าวพวกนี้ยังไงอะ เราแนะนำให้ไหม เอาไปแจกจ่าย10 กว่าล้านเสียงนั่นน่ะ ที่เขาเลือกพวกคุณมาน่ะ เขาคงจะดีใจภูมิใจ ที่ได้ข้าวจากคนที่เขาเลือกมา พวกคุณก็การันตีอยู่แล้วว่าข้าวมันสวยหุงขึ้นหม้อ ไม่มีกลิ่น หอมเหมือนกับข้าวใหม่ พวกเขาก็คงเชื่ออย่างนั้นนะคะ เขาก็คงกินกันอย่างอร็ดอร่อย เชื่อเราเหอะ เอาไปแจกคนพวกนั้นเถอะ หรือไม่พวกคุณก็เก็บไว้กินเองเถอะค่ะ ทุกคนก็รักชีวิตเหมือนกัน
เพราะมึงดูดิรัฐบาลที่แล้วอ่ะ อยู่มาตั้ง8 ปี ไม่เคยทำเหี้ยอะไรเลย แล้วมึงดูรัฐบาลเพื่อไทยดิ อยู่มาเนี่ยเกือบ8 เดือนแล้วแม่งทำเหี้ยทุกเรื่อง เข้าใจนะ
การสงัดของทหารครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการซ้อมรบครั้งใหญ่เกิดขึ้น4เหล่าทัพ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจแล้วก็มี นักเรียนนายร้อยนะเข้าทำการซ้อมรบด้วยต่อมาก็มีการแยกรบทัพบกทัพเรือทัพอากาศ กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่4ก็แยกกันทำการซ้อมรบจากนั้นเมื่อทำการซ้อมรบเสร็จเรียบร้อย นะครับปรากฏว่าหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะก็จัด ให้มีการประชุมเป็นกรณีพิเศษโดยผู้บัญชาการทหารบกนะครับต่อมาผบ.เหล่าทัพทั้ง4เหล่าทัพ นะฮะ ก็มีการจัด ประชุมเป็นกรณีพิเศษที่กองทัพเรือและก็ปฏิเสธที่จะให้ข่าวใดๆกับสื่อมวลชน นะครับ ขณะเดียวกันหลังจากนั้นอีกนะฮะก็มีการถวายสัตย์ปฏิญาณของผบ.เหล่าทัพแล้วก็กองทัพต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ สัญญาณทางการเมืองตอนนี้ก็ถือว่าทหารกำลังเข้าสู่สงัด นะครับในขณะที่มีความพยายามนะฮะตั้ง กองบัญชาการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้น ถ้าหุ้นส่วนจำได้ผมเคยเรียนไว้นะว่ามีการต่อตั้งกองบัญชาการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้นตอนแรกก็มีภาพบิ๊กจิ๋วโผล่เข้ามานะฮะก็ปรากฏว่าพอบิ๊กจิ๋วโผล่เข้ามาจู่ๆบิ๊กจิ๋วก็ถูกเรียก เข้าไปร่วมงานถวายพระพรนะฮะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลายสิบปีแล้วนะฮะ ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาล นะฮะก็มีการเชิญไปนะฮะในการ ช่วง งานสันนิบาต นะฮะซึ่งก็มีพิธา มีชัยธวัฒน์ เข้าร่วมในงานนี้ด้วย นะครับประเด็นที่สำคัญคือตอนนี้ ทหารกำลังสงัด นะหลังจากที่ผ่าน 4-5 ขั้นตอนมาแล้วทหารเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าสงัด นะทักษิณตอนนี้ก็แสดงตัวชัดเจนฮะเป็นผู้มีบารมีนะฮะ ก็ดำเนินการคุมทหารเองโดยผ่าน นะฮะภูมิธรรมเวชยชัยนะคนของพรรคเพื่อไทย กระชับอำนาจนะครับด้วยการให้การแบ่งงานสำหรับการปราบรัฐมนตรีนะครับ งานส่วนใหญ่จะไปอยู่ของพรรคเพื่อไทยนะฮะนักการเมืองพรรคการเมืองอื่นๆก็จะมีงานที่น้อยลง นะครับการน้อยลง ก็เลยส่งผลทำให้ทักษิณก็ตอนนี้ก็ไปเจรจากับ ทางมาเลเซีย ไปเจรจากับพม่าแก้ไขปัญหาชนกลุ่มน้อยคือการต่างประเทศก็ทำนะความมั่นคงทักษิณก็คุมเอง นะฮะภูมิธรรมก็ยอมรับ นะครับ ว่า นะฮะจะมีการเรียกผบ.เหล่าทัพมาสุทินคลังแสงก็ยอมรับ นะฮะว่าก็จะเป็นการช่วยกันแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบโดยตรงนะครับสำหรับภูมิธรรมซึ่งภูมิธรรมเนี่ยก็จะรับคำสั่งโดยตรงจากทักษิณชินวัตร ที่ผ่านมามีการพูดถึง นะฮะ ผู้บงการ นอกรัฐธรรมนูญ วันนี้หุ้นส่วนเห็นชัดแล้วยังฮะว่าใครเป็นผู้บงการนอก รัฐธรรมนูญ นะครับและใครกันแน่ที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่บัญชาการเหตุการณ์ สิ่งที่ทักษิณทำตอนนี้เป็นการสิ่งที่เรียกว่ากระชับอำนาจในยกสุดท้ายดิ้นในยกสุดท้ายเพื่อ ไม่ให้เสียอำนาจตั้ง กองบัญชาการขึ้นมานะตั้งฝ่ายและกระบวนการขึ้นมานะฮะถึงขั้นออกกฎหมาย ขู่ทหารปล่อยข่าวขู่ทหารนะฮะว่าจะทำการปลดถ้ามีการออกกฎหมายขึ้นมาก็จะให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนปลดทหารถ้าคิดจะ ยึดอำนาจคือขู่ทหารทางหนึ่งก็ใช้หลักนิติรัฐในการขู่ทหาร นะว่าถ้าเวลาทหารขยับนะฉันก็จะปลด ก็จะปลด นะครับขณะเดียวกันก็มีคนไปเคลียร์ ทราบว่ามีรายได้ มาจากฮ่องกงนะฮะซึ่งมี แหล่งเงินแหล่งหนึ่งที่เขาได้มาประมาณ 20,000 ล้านบาทได้มาเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทักษิณไปทำการเจรจาก็ได้เงินเข้ามา ก็มีผู้กองนะฮะไปเป็นคนกลางนะในการประสานงานซึ่งอยู่รุ่น 25 ก็จะประสานงานกับ รุ่นที่ 23 นะครับทำให้ตอนนี้ทักษิณในภาพลักษณ์ก็กลายเป็นผู้มีบารมีนะฮะสุทินคลังแสงก็ยอมรับว่าทักษิณเป็นผู้มีบารมีก็ไปเจรจานู่นนี่นั่นก็สามารถจะทำได้ นะฮะซึ่ง ปณิธานนะฮะก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทยนะฮะมันเป็นยุทธศาสตร์ของทักษิณนะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะเรียนย้ำบางคนถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นยังไงมันจะมีกระบวนการยังไง นะฮะสถานการณ์ตอนนี้มันเงียบ มันสงบ และมันสงัด และเรียนย้ำอีกครั้งนะฮะ สถานการณ์ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมพุทธศักราช2567 ข้ามมาจนถึงวันที่9พฤษภาคม2567เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ บีบหัวใจ พิสูจน์คนดีเราจะเห็นชัดเจนใครเป็นคนชั่ว ใครเป็นคนดี เจตนาเพื่ออย่างไรมีเป้าหมายอย่างไรมาพ่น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 ออกมา เราได้เห็นเจตนารมณ์อย่างชัดเจนใจเย็นๆการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น